สวัสดีครับ ผมอดิศรอิเล็คทรอนิกส์นะครับ วันนี้มาตามงานของ แอร์เคเรีย นะครับ แอร์เคเรีย Inverter นะครับ Speed Type นะครับ อาการขึ้น พี สาม ครับ ลูกค้าแจ้งนะครับด้วยประมาณนี้นะครับ เพราะก่อนหน้านี้ครับมีทีมงานอีกชุดหนึ่งนะครับ มาเติมน้ำยาได้ประมาณ สาม วันนะครับ อาการก็ขึ้นเหมือนเดิมนะครับ ผมก็เลยมาตามอาการต่อนะครับนี่ครับ ด้วยคร่าวๆที่ลูกค้าแจ้งนะครับ ก็คือรั่วเนี่ยครับ ผมก็เลยทำการตรวจเช็คนะครับเนี่ยครับน้ำยาไม่เต็มระบบนะครับ เนี่ยครับ ผมจะไล่ตั้งแต่ท่อฝั่งตัวข้างนอกเนี่ยครับ ตั้งแต่แฟร์ครับที่เห็นตำแหน่งก็คือน่าจะเป็นท่อใหญ่นะครับ เพราะมันเห็นคราบน้ำมันนะครับ คราบน้ำมันมันจะออกมาพร้อมน้ำยาเนี่ยครับ มันเยิ้มเลยนะครับ นะครับเดี๋ยวผมจะไล่ไปนะครับ ที่เราเห็นก็คือมีท่อใหญ่นะครับ มีตำหนิของตัวน้ำยานะครับ มันรั่วซึมนะครับ แต่ท่อเล็กที่ไล่ๆดูไม่มีนะครับเนี่ยครับ ถ้าเราคลายผ้าพันท่อนะครับ ผ้าพันท่อยังมีคราบน้ำมันเลยนะครับ เราจะสังเกตว่าคราบน้ำมันมันจะต่างจากคราบอย่างอื่นนะครับ คราบน้ำธรรมดาเนี่ยครับเพราะท่อเป็นน้ำแข็งถ้าเป็นน้ำธรรมดาก็น่าจะมองรู้เรื่องนะครับ แต่เนี่ยท่อเล็กไม่เป็นนะครับ ท่อเล็กไม่เป็นคราบนะครับ แต่ที่เราสังเกตเห็นชัดๆเลยครับ ท่อใหญ่ครับ ท่อ suction เนี่ย เยิ้มเลยนะครับ เยิ้มเลย ช่วงข้องอมีใส่ข้องอครับเนี่ยครับ ข้องอแล้วก็ต่อตรงเนี่ยครับ ที่เดี๋ยวเราทำการเช็คนะครับ ส่วนเข้าไปข้างในครับเนี่ยครับ ถ้าเราแกะดูนะครับ เราแกะดูมันไม่มีคราบนะครับ เป็นปกติของท่อนะครับ สิ่งที่ผิดปกติก็ตรงข้องอแล้วก็แฟร์เนี่ยครับ คือเดี๋ยวผมจะปั๊มดาวนะครับ เก็บน้ำยาไปก่อนนะครับ ผมจะคลายแฟร์นะครับทำการเชื่อมนะครับ เชื่อมแล้วก็แฟร์ใหม่เนี่ยครับ จุดนี้นะครับ มันจะมีคราบนะครับเนี่ยที่เราเห็นเด่นชัดนะครับ แล้วก็จุดนี้นะครับ นี่ครับ มันจะเป็นฟองอากาศนะครับ จะออกไม่ค่อยเยอะนะครับ จะเป็นตามดนะครับ ซึมๆนะครับเนี่ยครับนี่ผมไม่ได้ใช้ในตัวนะผมใช้น้ำยาตัวเดิมที่มันอยู่ในระบบเนี่ยครับ แล้วก็เช็คไปเลยนะเพราะมันมีคราบเห็นเด่นชัดนะครับ เดี๋ยวผมจะปั๊มดาวเนี่ยครับ แล้วก็คลายแฟร์เชื่อมเลยนะครับ เชื่อมเก็บโดยการใช้ฟักนะครับ ให้มันประสานเนื้อดีกว่านี้นะครับ ใช้ฟักในการเชื่อมนะครับ ตำแหน่งที่รั่วคือมันอยู่ข้างล่างครับ การเชื่อมน่าจะลำบากมันก็เลยน่าจะเป็นตามมดเนี่ยครับเดี๋ยวผมจะไล่ใหม่นะครับ เชื่อมต่อจากจุดเดิมเลยนะครับ ขอเวลาเชื่อมแป๊บนึงนะครับ นี่ครับวายตำแหน่งที่มันเจอนะครับ ตัวช่วงข้องอครับ ขอเก็บงานนะ ผมทำการแฟร์แล้วก็ จะทำเข้าระบบนะครับ แวคคัมเติมน้ำยานะครับ ปล่อยน้ำยาแล้วก็เติมน้ำยาเพิ่มเลยนะครับ วัดกระแสแล้วก็เติมน้ำยาเพิ่มนะครับ ด้วยอาการของการ error code นะครับของ พี สาม นะครับ เกิดจากน้ำยารั่วนะครับ ตามที่ลูกค้าแจ้งนะครับ นี่ครับ เพราะว่าการเติมน้ำยาไปแค่ไม่กี่วันมันน่าจะเห็นเด่นชัดนะครับ ของคราบนะครับ ของการรั่วซึมนะครับ ผมขอส่งงานเลยแล้วกันนะครับ อาการของ Error Code ของ พี สาม นะครับ จากที่ลูกค้านะครับ คือเกิดจากการรั่วซึมนะครับ ตรงข้องอนะครับ แล้วก็ช่วงแฟร์นะครับ ทำการแก้ไขแล้วก็แวคคัมเติมน้ำยาใหม่นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ ปกติ